สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้สุขสันต์รถสวยครับ มีรถเข้าใหม่นำเสนอหนึ่งคันครับ เป็น Toyota mighty-x 1996 GL นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซล สภาพโดยทั่วไปครับ สี ใช้ได้ครับพอประมาณครับผม มีรอยร่องรอย ตามสนามรบอายุการใช้งานครับ สภาพโดยรวมมีเก็บ รายละเอียด ให้ พอดูได้นะครับ ทรงสวยครับคันนี้สภาพดี สีสันใช้ได้ครับ ประมาณนี้ ดู โดยรวมครับ สภาพภายนอกกันก่อน เป็นแม็กไลเนอร์ครับ ข้างหลัง สวยเลย พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุก เปิดดูกัน นี่ ฮีโร่ สวยๆแน่นๆครับ แม็กค่าแฉก ทรงสวยครับ 1996 ดูภายในกันครับผม นี่เลย แผงประตูใสๆครับ ภายในสวยๆเบาะไม่ ถึงกับบอบช้ำครับ มีร่องรอยนิดหน่อย ภายในยังได้อยู่ เบาะหนังครับ แผงประตูฝั่งซ้าย สวยๆ คอนโซลหน้า โอ้ใสมาก ภายในยังได้อยู่ครับผม นี่ โอเค พวงมาลัยมีร่องรอยนิดหน่อย ดูเบาะหลังกันครับผม นี่เลย เบาะหลังสวยครับ คันนี้ภายในโอ้โห ถือว่าโอเคครับ 80% ให้ได้เลยคันนี้ สภาพดีครับ ดูภายใน ดูฝ้า นี่ ลงอักขระ จอมขมังเวทด้วย สวยครับ โดยรวม โอเคอยู่ มาฟังเสียงเครื่องกัน เป็นไงบ้าง พวงมาลัยธรรมดาครับคันนี้ไมตี้ไม่หนักมาก สายไมตี้รู้กันดีครับ Toyota mighty X อ๋อติดง่ายไม่ต้องเผาหัวครับ รุ่นนี้ฟังเสียงเครื่องกัน เนี่ยฟังในห้องโดยสารก่อน ถือว่าใช้ได้โอเคครับ ดูไป เดี๋ยวห้องเครื่องกันครับ นี่เลยสุขสันต์รถสวยนำเสนอรถสวยหนึ่งคันครับวันนี้ Toyota mighty-x 1996 รถสวยสภาพดี ภาษีเต็มครับ ภาษี 65 ไปดูห้องเครื่องกันครับผม สักครู่นะครับ โอ้ ห้องเครื่องสวยใสครับ นี่เลย หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นพรีเมียม กลางรอครับหม้อน้ำ ห้องเครื่องใสมากครับคันนี้ สภาพดี มีเสน่ห์เลยครับ ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับผม โอ้หล่อๆเข้มๆนะครับ เสียงหล่อครับ ประมาณนี้ครับผม ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งครับผม รถสวยสภาพดีที่นี่ครับ สุขสันต์รถสวยนำเสนอหนึ่งคัน สนใจทักมาราคาคุยกันได้ 56/1 ถนนเทิดไทยเขตภาษีเจริญ ดูรอบคัน สวยๆหล่อๆครับ คันนี้สีสัน 60-70% ครับ ได้อยู่ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่เข้ามาดูนะครับ สนใจทักมาราคาคุยกันได้ ขอบคุณครับ